V Reporter Presented by TrueMove H 4G 3G และ Wi-Fi ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport N1 Mini จาก Oppo Smartphone
V Reporter Presented by TrueMove H 4G 3G และ Wi-Fi วันนี้เรามีเรื่องราวของ 2 ผู้แข่งขันจาก 2 โค้ชมาฝากกันครับ เริ่มกันที่คนแรก คุณครูสาวสวยเสียงดีจากทีมโค้ชแตมครับ
ช่วงเวลาที่ขึ้นไปนั้นก็คิดแค่ว่าแบบเราจะต้องทำแบบให้ดีที่สุดจนจบเพลง ต้องแบบถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาให้ดีที่สุด แต่ไม่ได้หวังว่าโค้ชจะกดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางครั้ง อาจยัง ไม่รู้
ท่อนแรกๆอะไรเงี้ยแล้วแบบ ก็คิดในใจ <laughs> ยังไม่กดโค้ชยังไม่กดอะไรเงี้ยพอแบบว่าพอช่วงยังไม่เข้าฮุกเลยอ่ะพี่สแตมก็หันมาแล้วว่าตอนนั้นแบบ มันโล่งอกมาก อย่างน้อยก็ได้ละคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกเพราะยังคง กลัวในคำตอบ เหมือนทุกอย่าง ไม่มีทาง
คือเราไม่คิดว่าแบบโค้ชจะหันทั้ง4คนเราไม่เคยคาดคิดถึงขนาดนั้นนะคะ แต่แบบพอหันปุ๊บเราก็ดีใจมากเลย เพราะเราแบบดูแบบจากซีซั่น1 2 คือแบบคนที่แบบ โค้ชหันมาคือแบบโหแบบเขาสุดยอดเขาแบบพลังเสียงเขาแบบอลังการ
บอก เหลือเพียงสิ่ง ที่ยังรอ และมันคง ห่าง ไกล ความเป็นจริง
เป็นนักร้อง
สอนร้องเพลงค่ะแล้วก็ร้องกลางคืนด้วยค่ะ
อาชีพ
เป็นครูสอนร้องเพลงที่เสียงเพราะที่สุดที่เคยได้ยินน่ะ
อยากจะสอนผมร้องเพลงบ้างไหมอ่ะ
ผมด้วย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 สอนผมเถอะนะ
ถ้าได้คุณมาผมจะต้องร้องเพลงเก่งขึ้นแน่ๆเลย
<laughs> นี่เขาพี่ต้องขายให้เขามาอยู่ทีมพี่
เขาเป็นอาจารย์กูเขาก็เข้ารอบลึกๆได้
จริงๆอ่ะเลือกพี่สแตมมาอยู่แล้วอะค่ะ
เลือกมาจากบ้านแล้วตั้งใจเพราะอะไรครับ
ใช่ เลือกพี่สแตมเพราะว่าเราชอบแบบผลงานเพลงของเขาอย่างเงี้ยค่ะเวลาเขาร้องเพลงเขาแบบถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมากเลยถึงแม้ว่าแบบบางเพลงมันจะไม่ได้มีความหมายที่เข้าใจง่ายอะ แต่เขาแบบสื่อออกมาได้ดีเราเลยชอบผลงานเพลงเขาอะไรเงี้ยเขากดคนแรกด้วยอะไรเงี้ยแต่คือคนอื่นก็พูดดีมากๆอ่ะ เราก็แบบ จะอยู่กับใครดีอะไรอย่างเงี้ย ขอเลือกเป็น พี่สแตมค่ะ เย้ ก็อยากจะแบบขอบคุณพี่สแตมนะคะที่กดหันมาคนแรกเลยแล้วก็แบบขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่สแตมด้วยค่ะ
V Reporter Presented by TrueMove H 4G 3G และ Wi-Fi ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย กรุงศรี SME รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่
อย่างที่บอกว่าตอนนี้เอิญมีหน้าที่เป็นคุณครูสอนนักเรียนตัวน้อยๆ แต่ก่อนที่เธอจะมาเป็นคุณครูได้ เธอเคยเป็นสาวที่ขยาดเด็กๆ ไม่อยากอยู่ใกล้กันเลยทีเดียวครับ
เราเคยเจอเด็กที่เป็นลูกของเพื่อนพ่อเมื่อนานมาแล้วแล้วเขาดื้อ เป็นเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยเขาดื้อมากพอหลังจากนั้นไม่สุงสิงอะไรทั้งนั้นกัน <laughs> เพื่อนก็กังวลอยู่ว่าจะทำได้ไหมเอิญจะสอนไหวไหมอะไรเงี้ยมันเด็กนะเว้ยแกไหวไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบ อะ ไม่รู้ลองดูจำได้ว่าคลาสแรกอะเข้าไปแล้วคือแบบ เด็กเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าพูดคุยกับเราอะไรเงี้ยไม่เงียบไม่กลัวเรา เราก็เลยแบบอ่ะก็ยังดีที่แบบว่า เขายังพูดคุยกับเรานะแต่ตอนนั้นก็เกรงๆมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบเราสอนนักเรียนของเราเสร็จแล้วแล้วคราวนี้แบบคือเขาวิ่งออกมาแล้วเขาก็เจอเพื่อนเราที่แบบสอนเหมือนกันแต่สอนเปียโนอะไรเงี้ยแล้วเขาวิ่งเข้าไปกอดเพื่อนเราแบบกอดแน่นเลยเล่นกันแบบสนุกสนานมากทั้งๆที่เราแบบเราสอนเขามาแบบสักพักหนึ่งแล้วอะแต่ว่าแบบเขาดูแบบทำไมเขาไม่เข้ามาหาเราเขาไม่เข้ามากอดเราอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกแบบมันก็น้อยใจนิดนึงอะค่ะสักพักนึงเขาหันมาแล้วเขาแบบว่า ขอกอดหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเพื่อนชอบกอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเฮ้ยเราซึ้งมากน้ำตาจะไหลตอนนั้นก็เลยแบบกอดชอบกอดอะไรเงี้ยก็เลยกอดเขาเป็นคนแรกและเป็นครั้งแรก